ไปดูเรื่องของการให้รางวัลน้องๆเยาวชนที่ทำคุณงามความดีกันบ้างนะคะเนื่องในโอกาสวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คัดเลือกเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติรับรางวัลใน สิบเอ็ด สาขาเพื่อเชิดชูและก็สนับสนุนการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ทำความดีเป็นแบบอย่างของการช่วยเหลือสังคมค่ะ นางสาวศิรยาแดงดารารัตน์นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติและผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาขาพัฒนาเยาวชนและบำเพ็ญประโยชน์และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเยาวชนค่ะโดยนางสาวศิรยาได้รับการปลูกฝังจากครอบครัวให้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมเพื่อสังคมตั้งแต่วัยเด็กเช่นการปลูกป่าชายเลนหรือว่ากิจกรรมเพื่อสาธารณะซึ่งเมื่อแรกทำก็เกิดความสนุกจึงทำให้มีใจรักในการทำกิจกรรมประกอบกับมองเห็นถึงประโยชน์ที่สังคมหรือว่ากลุ่มคนในพื้นที่จะได้รับก็ทำให้เกิดความสุขใจค่ะซึ่งผลงานของศิรยาก็มีหลากหลายแต่ที่เด่นชัดคือการได้รับเลือกให้เป็นประธานสหภาพนักเรียนระดับประเทศพร้อมระบุว่าการมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสังคมมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงสังคมและประเทศโดยมองว่าการจะมีใจรักในกิจกรรมที่ทำช่วยให้ประสบความสำเร็จและพื้นฐานสำคัญของการทำเพื่อส่วนรวมเริ่มจากตนเองและครอบครัวค่ะโดยกิจกรรมอย่างง่ายที่ทำได้ใกล้ตัวก็คือการทิ้งขยะให้ลงถังหรือว่าการคัดแยกขยะเพราะนอกจากจะสะท้อนวินัยส่วนบุคคลแล้วยังช่วยให้การทำงานของผู้ที่มีหน้าที่คัดแยกขยะทำงานได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ
ความสนุกของเด็กก่อนนะคะ ดูว่าเขาสนใจอะไรชอบทางไหนไหมก็ลองป้อนให้เขาไปดูก่อน แต่เริ่มจากไม่ไม่ใช่ไม่ใช่การสั่งให้เขาทำอะค่ะว่าเออหนูต้องไปทำอย่างงู้นอย่างนี้นะลูกอย่างเงี้ยแต่เป็นการสอนไปด้วยแบบสอดแทรกให้มันสนุกด้วยและที่สำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องลงมือทำด้วยอะค่ะเขาจะได้เห็นต้นแบบแบบอย่างแล้วพอโตไปเขาจะได้จำแพทเทิร์นนี้ได้แล้วนำไปใช้ในอนาคตค่ะ